วันนี้เป็นวันเกิดลูกของแม่วันที่ 9 นะลูกนะ ขอให้ลูกของแม่ก้าวไปสู่ความสำเร็จ ก้าวไปสู่ความมั่นคง ก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง ก้าวไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ก้าวไปพบแสงสว่างแห่งธรรม ก้าวไปพบกับความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง สุขภาพร่างกายของลูกแม่ให้แข็งแรงสมบูรณ์ สุขภาพร่างกายของหลานยายให้แข็งแรงสมบูรณ์ ออกมาให้เป็นที่รักของทุกผู้ทุกคนที่ได้พบเห็น ให้หลานมีอายุมั่นขวัญยืน ขอให้แข็งแรงทั้งแม่และลูก สิ่งใดที่ลูกทำเป็นบุญแล้วไซร้ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ บุญใดๆที่แม่ได้ทำมา ขอให้แสงแห่งบุญนั้นถึงแก่ตัวลูกแม่ ถึงแก่ตัวหลานของแม่ทั้งที่มีชีวิตอยู่และที่ไม่ได้อยู่ ขอให้ได้พบแต่ความสุข ขอให้ได้ไปอยู่ในสิ่งที่ดี อยู่ในภพภูมิที่ดี กุศลผลบุญใดที่ทั้งพ่อแม่คุณยายทำให้ในวันนี้ ขอให้หลานยายทั้งสองได้รับไปเต็มๆ ขอให้ก้าวไปพบกับความสุขความสำเร็จในชีวิตตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปนะลูกนะ สาธุรักลูกที่สุด รักหลานที่สุด มีความสุขมากๆนะลูกเอ้ย ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะ ไป